สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโปรแกรม Photoshop นะคะ มาปรับเปลี่ยนสีผมกันโดยใช้โปรแกรม Photoshop กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องที่เข้าไปที่โปรแกรม Photoshop ก่อนนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาเลือกรูปนะคะ กดที่ไฟล์นะคะ แล้วกด Open รูปของเรานะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ Desktop นะคะ เอ้รูปของเราจะเป็นรูปไหนเจอแล้วนะคะ รูปนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีผมได้นะคะ โดยไม่ต้องย้อมจริงนะคะ เราจะมาใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ ในการปรับเปลี่ยนสีผม ว่าผมของเราจะเข้ากับหนังหน้าของบุคคลท่านนี้หรือเปล่านะคะ ของนางแบบของเราหรือเปล่า หลังจากที่เราเลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทำ layer ของขอบเส้นผมนะคะที่เราจะย้อมกันนะคะ เลือกไปที่เครื่องมือนะคะ ที่เราจะทำกัน ขั้นตอนนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ เริ่มไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ รู้สึกว่าจะทำยากนิดนึงนะคะ ตอนนี้มาถึงกลางหัวแล้ว มาถึงคางของพี่เขารู้สึกว่าจะคางของพี่เขาจะสวยนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเกือบครึ่งทางแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค และแล้วแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะ crop เส้นผมนะคะ ที่เราจะย้อมสีได้แล้วนะคะ วิธีต่อไปนะคะ เลือกไปที่เครื่องมือนะคะ เลือกไปที่ brush tool นะคะ และกำหนดนะคะ เลือกแปรงไปที่ประมาณนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยพิกเซลนะคะ และเปลี่ยนจาก normal ให้เป็น color นะคะ เราจะมาเลือกสีนะคะ ที่จะเหมาะเหมาะสำหรับนางแบบของเรานะคะ วันนี้น้องเป็ดขอเลือกเอาเป็นสีน้ำตาลกันแล้วกันนะคะ น้ำตาลอ่อนๆเนาะ ลองดูซิว่า จะเข้าหรือเปล่าเอ่ยเอ่ยพอเราได้สีผมตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ที่เข้ากับใบหน้าของนางแบบของเรา แล้วก็กด Ctrl D เพื่อเอา layer ออกนะคะ และต่อไปเราจะไปกด save การกดไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็กดไปที่ save นะคะ
อืม โอเค
โอเคค่ะ
แค่นี้แหละทำไปแล้ว